สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดีก็จะมาเล่าถึงข้อดีนะคะของการ Shopping เพชรออนไลน์ หลายๆท่านค่ะเคยถามกันมาว่าเมื่อสมัยก่อนเนาะกับสมัยนี้เนี่ยคุณดี การที่สมัยก่อนเนี่ยคือต้องไปที่ร้านเพชรอย่างเดียวเท่านั้นถึงจะสามารถรับชมและเลือกเพชรได้ แต่ในส่วนของทุกวันนี้ปัจจุบันนี้อย่างที่บอกกันนะคะ โลกออนไลน์ของเราไปไกลและเร็วขึ้นนะคะ ดังนั้นจึงทำให้เรามีโอกาสนะคะในการที่จะ Shopping เพชรได้หลายช่องทาง ยกตัวอย่างเช่นการ Shopping เพชรออนไลน์ณปัจจุบันนี้นะคะ ข้อดีหลักๆเลยเราสามารถที่จะเลือกเพชรได้ก่อนถูกต้องไหมคะ เราสามารถเลือกเพชรดูเพชรได้จากหลายๆร้าน โดยที่เรายังไม่จำเป็นต้องสตาร์ทรถออกไปไหนเลยนะคะ อยู่ที่บ้านเช็คจากมือถือเข้าไปในเพจแต่ละเพจหรือว่าเว็บไซต์ของแต่ละร้านได้ทำการเลือกเพชรที่เราชอบได้เลยนะคะ และที่สำคัญข้อดีไปมากกว่านั้นและตรงใจทุกท่านแน่นอน คือเราสามารถที่จะเช็คราคาแต่ละร้านได้ และที่สำคัญก็จะสามารถเปรียบเทียบราคา เปรียบเทียบสเปคที่ถูกใจ เปรียบเทียบราคาที่เราต้องการตามงบประมาณที่เราชื่นชอบ ดังนั้นแล้วนะคะบอกได้เลยว่าข้อดีของการ Shopping เพชรออนไลน์ ไม่ใช่แค่เพียงช่วยให้เราประหยัดอย่างเดียวนะคะ แต่ทำให้เราได้รับความคุ้มค่า คุ้มราคากับสิ่งที่เราจะลงทุนไปด้วยค่ะ